ประสบการณ์การทำจมูกในชีวิตครั้งแรกเลยนะเนี่ยอันนี้คือจมูกฉัน original แล้วเธอดูเห็นรูจมูกชัดมาก แล้วก็มีลูกน้ำด้วยนะ เหมือนแม่มดเลยอะ นี่วันที่ consult เธอดู ฉันได้ทำกับไก่ฉันได้ทำกับหมอเบนหมอในดวงใจของฉัน เธอ
Consult
หมอแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทรงจมูกประมาณนี้ และนี่คือวันที่ก่อนที่จะผ่าตัด ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการเอ่อ consult เราอีกรอบ แล้วก็ออกแบบทรงให้ แล้วก็ทำความเข้าใจกับเราอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะผ่าตัดว่า อ๋อจมูกเราเนี่ยจะออกมาประมาณไหน ทรงเป็นยังไงขออธิบายเออได้ดีเลยได้เข้าใจมากเลยอะเธอดูจมูกฉันสิเหมือนนกแก้วเลย
หมอ
ทั้งปากทั้งจมูกคือนกแก้วชัดๆทั้งนกแก้วแล้วก็แม่มดสรุปจะเอายังไงเนี่ย แล้วนี่คือนะคะ ก่อนที่เราจะไปผ่าตัดพี่เอเจนซี่แพรของเราคือน่ารักและสวยมาก ก็พาเราไปห้องผ่าตัด ระหว่างรอเราผ่าตัดก็จะมาดูห้องนะคะ นี่เรานอนหนึ่งคืนนะเนี่ยวันเนี้ย คือดีมากเลยอะ เอ้าออกจากห้องผ่าตัดแล้วเหรอ โอ้ยไวมาก คือตื่นมาแล้วสวยเลยอะ คือในคลิปอะมันก็จะมีความเร็วหน่อยใช่ปะเพราะว่าฉันอะ ปรับความเร็วคลิป คือของจริงอะพี่เขาดูแลฉันดีมาก พวกพี่พยาบาลอะคือแบบ ทำช้าๆ ประคบประหงมฉันคือเหมือนฉันเป็นเจ้าหญิงเลยอะเธอ ก็เลยไม่อยากตัดช็อตไหนออกจากคลิปไง เพราะว่าฉันอยากแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำมาเธอ แล้วก็แบบว่าดูดิ ฉันคนเดียวอะพี่พยาบาลกี่คนอะ สี่ห้าคนเธอ คือดูแลฉันดีมากๆมากๆมากๆเลยอะเออลืมบอกไป คือฉันอะเข้าห้องผ่าตัดประมาณบ่ายสามใช่ปะนี่คือออกมาประมาณ สี่ทุ่มอะแก คือแบบว่าแปดชั่วโมงได้มั้ง ส่วนเรื่องทรงจมูกอะ คุณหมอเขาก็จะออกแบบให้ แต่ฉันแค่บอกคุณหมอว่าอ๋อไม่อยากให้เห็นหยดน้ำแล้วก็ไม่อยากให้เห็นรูจมูกมากเกินไปอะไรเงี้ย หลังทำอะจมูกไม่รู้สึกเลยนะ รู้สึกแต่ตรงซี่โครงอะมันนวงๆมัน ลุกยากอะไรยาก แต่รอยรอยช้ำอะยังไม่ค่อยมีนะเธอหลังจากออกมาเขาก็จะมีอาหารมาให้พวกข้าวต้มอะไรเงี้ย มียาให้กินแล้วก็ใส่เอ่อ ยาฆ่าเชื้อพวกอะไรเงี้ย และนี่คืออาหารเช้าของอีกวันนะ และนี่คืออาหารเที่ยงของอีกวันก็มีน้ำใบบัวบกกับน้ำฟักทองมาให้ด้วย
แล้วก็
ประมาณบ่ายๆของอีกวันนะคุณหมอเขาก็จะมาดู มาดู แผลอีกรอบ แล้วก็มาอธิบายว่าเราต้องทำยังไง หลังผ่าตัดเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง เธอ เนี่ยวันที่ห้าแล้วนะที่จะมาพากคลิปเนี่ย คือฉันยังไม่มีรอยช้ำรอยเขียว แต่มันมีความบวมอยู่นะ แต่มันไม่มีรอยเขียวช้ำเขียวม่วง ไม่มีเลยอ่ะเธอคือหมอเขามือเบามากแล้วดีหมอก็จะมาอธิบายว่าเออเราห้ามทำอะไรบ้าง
มาก
ห้ามกินอะไรบ้าง แต่เธอ มีแค่สองอย่างที่หมอห้ามก็คือ ปลาร้า กะปิสองเดือนคือห้าม แล้วก็แมวกับหมาสองเดือนก็ห้ามเข้าใกล้ พวกอาหารแสลงอะไรเงี้ยก็หนึ่งเดือน แต่เธอสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเธอ หมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องนอนหมอนสูง ไม่จำเป็นต้องมีที่รองคอ คือนอนปกติได้เลย happy ตรงนี้มาก คือกลับมาบ้านก็นอนหมอนราบเลยจ้ะ เพราะเจ็บซี่โครงแล้วยังต้องมานอนหมอนสูงอีกคือไม่ได้จริง
ไว้มารอ
ดูหลังตัดไหมอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ตื่นเต้นมากเลยอะ